สุดท้ายเราก็ใส่ไข่เป็ด
อร่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงเทโพ ไข่เป็ดสับปะรด ไข่เป็ดที่ผมซื้อมา 18 ลูก 100 บาท ตกลูกละ 5 บาทกว่า ล้างผิวก่อนตอก เพราะว่ากลัวเจอขี้เป็ดที่เปลือก ตอกอยู่ขี้เป็ดหล่นไปในถ้วยแล้วแย่เลย <laughs> แล้วก็ตอกทีละฟองก่อนไปใส่ถ้วยรวมกันนะครับ ไม่งั้นเวลาตอกไปแล้ว 6-7 ลูก พอลูกที่ 8 เจอไข่เน่านี่เสียยกถ้วยเลยนะครับ ลูกที่ 10 แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน สับปะรดนี่กิโล 30 ซื้อมา 2 หัว 2 กิโล 60 บาท เราเลือกลูกเขียวๆหน่อยนะครับ รสชาติจะได้หวานอมเปรี้ยว สับปะรดแกงส้มกับสับปะรดแกงกะทิหรือว่าแกงเทโพก็จะหั่นแตกต่างกันนะพี่น้อง แกงส้มเขาจะเฉือนรอบๆลูก ส่วนสับปะรดแกงกะทิหรือว่าแกงเทโพเนี่ย ต้องติดตามนะครับว่าผมจะหั่นยังไง <laughs> นิ้วโป้งผมอะพี่น้องนี่ไม่ใช่ขี้เล็บนะครับ <laughs> ประตูรถหนีบช้ำเลือด แล้วก็อย่าลืมเอาแกนหรือว่าไส้สับปะรดออกด้วย นี่แกงกะทิหรือว่าแกงเทโพหั่นแบบนี้นะครับ ผักบุ้งก็ต้องใส่ซะหน่อย ตั้งแต่โบราณโบราณมาแกงเทโพเนี่ยต้องมีผักบุ้ง เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำแกง ตั้งกระทะใส่กะทิ ต้องเคี่ยวกะทิแตกมันก่อนนะครับ ก่อนใส่เครื่องแกง น้ำกะทิแตกมันแล้วก็ใส่กะปิกับเครื่องแกง แกงเทโพนอกจากเครื่องแกงกะทิแล้วผสมเครื่องแกงส้มด้วยนิดหน่อยนะครับคนให้เครื่องแกงกับกะปิละลาย แล้วก็ตามด้วยใส่สับปะรดเลยเพราะว่าสับปะรดนี่สุกยากหน่อย ต้องใส่ก่อนแล้วก็ให้สุกเลยนะครับ เพราะเราต้องเอาน้ำความเปรี้ยวจากสับปะรดนี่แหละมาปรุงรสชาติ รู้ความเปรี้ยวจากสับปะรดแล้วเราก็ปรุงใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มขามเปียก ใครกินผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้ทั่วคนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อยข้อคนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ อร่อยแล้วก็ใส่ผักบุ้ง สุดท้ายเราก็ใส่ไข่เป็ด ไข่เป็ดนี่เราตักหยอดใส่ทีละฟองนะครับ แล้วก็วางให้ห่างๆกันอย่าให้ไข่เป็ดติดกัน อย่างนี้นะครับ ให้สุกแบบยางมะตูมหรือว่าสุกแข็งไปเลยก็ได้นะครับ ต้องปิดฝามีไว้ สุกแล้วแกงเทโพไข่เป็ดสับปะรดนี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ ปิดแก๊สยกไปรับประทานได้เลย อย่าลืมนะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี พี่น้องผักนอกวันนี้มียอดชะเม็ดด้วย ภาคใต้เรียกยอดเม็ดชุน ถั่วฟักยาว แตงกวาถั่วพลู ลั่งเผือนนี่โนเรียง พี่น้องเทโพไข่เป็ดใครไม่เคยทำลองทำนะครับ อร่อยมาก วัตถุดิบก็หาง่าย ผักบุ้ง ยานัด นี่ผมกินสับปะรดก่อนเลย ไข่เป็ด ผักบุ้ง หยอดเม็ดชุน อืม อร่อย
อร่อย อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลาเปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำ